วันนี้เราก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คือวันนี้ก็ทำงานอยู่ที่สภา
ครับ
อ่า
มื้อนี้มาทำงานอยู่สภา เออมื้อนี้ ติดตาม ท่านสสการ ได้มา เว้าเรื่องความห่วงใยของพี่น้องประชาชน ซึ่งตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าว นะครับ เขากำลังเกี่ยว แต่ว่ารัฐบาลมีมาตรการใด จะซอยเหลือพี่น้องแน่เนี่ยนะครับ มามาตรการใดที่ซอยเหลือพี่น้องแน่เนี่ยตอนนี้ก็ให้พี่น้องเข้าใจจักแป๊บนะครับ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเร่ง แก้ไขปัญหาเรื่องราคาพืชผลการเกษตร โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิกำลังเกี่ยวครับ นะครับให้ใจเย็นๆครับแล้วมาตรการที่กำลังเฮ็ดอยู่ก็คือลดค่าไฟ ลดค่าน้ำมันนะครับ แล้วแล้วก็พักหนี้ธกสก็ฝากพี่น้อง ผู้เป็นหนี้ธกสที่สามแสนลงมาครับได้พักแล้ว แล้วการพักรอบนี้ต้องสนใจครับเพราะว่า บ่เป็นพักซื่อๆรัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยให้กับพี่น้องนำนะครับ